โอ้ โอ้
Monkey.
สวัสดีครับที่ต้อนรับมาสู่ศาสตร์รถเอนจินครับผมว่าศาสตร์รถเครื่องนะจ๊ะ พาเจ้านกนางแอ่นสีขาวคันนี้นะ <laughs> วันนี้ขออนุญาตนะ ขออนุญาตพาออกไปซิ่งหน่อยอะ ฝนทำท่าจะตกอีกแล้ว ฝนตก อีกแล้ว จัดไปฮะวันนี้ หลายหลายคนอยากฟังเสียงท่อมากครับเพราะว่าโอ้โหเจ้าคนนี้นี่ทำท่อมาแบบ เท่บอกเลย ผมดีไซน์มันออกมาได้แบบว่า มันลงตัวนะ ชอบเลยอะ ไฮเปอร์มันต้องท่อทรงนี้อะ มันทำให้ดูแบบว่าโคตรซิ่ง โคตรซิ่ง ออกได้หรือเปล่าทำไง ออกได้หรือเปล่า โอ้โห นิดเดียวนิดเดียว อ่ะ โอเคฝากประตูบ้านด้วยฮะ อ๋อ มา โอเคฮะ ไม่ได้ขับไฮเปอร์นานนะ จอดห้องแอร์มาสตาร์ทเป็นยังไงลองดูฮะ นั่นนะ <laughs> จะสตาร์ทนานนิดนึงนะ เนี่ยเพราะว่า ผมเปิดแอร์ไว้เย็นเจี๊ยบเลย พักเท้าตอนนี้ยังเดี๋ยวขาผมมาโดนเนี่ยยังเย็นเย็นเจี๊ยบเลย ธรรมชาติที่จะทำให้สตาร์ทยากนะ เสียงนี้เอาเรื่อง บอกเลยว่าเอาเรื่อง โอเคฮะเมื่อกี้โอ้โห มันขึ้นว่า SD card error นะฮะ มา ไปกันใหม่ฮะ โอ้โหเสียงนี่แบบว่า สนอหู ค่อยๆนวดแล้วกันนะครับ hyper motard 821 นะเครื่อง test เตต้า 11 องศานะครับ เครื่องนี้ผมชอบมากนะ ผมว่า มันเหมาะกับการวิ่งบนถนนจริงๆ แบบที่ดูคาติเคลมไว้เลยฮะว่าเครื่อง test เตต้า 11 องศาเนี่ยเป็นเครื่องที่เหมาะกับการใช้งานบนถนนนะ แล้วผมก็มองว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ โอ้โห ลองเบิร์นสักที โอ้โหเหี้ย แม่ใจร้อนใจร้อนวัยรุ่นใจร้อนใจเย็น อุณหภูมิ 59 องศา ใจร้อนนะใจร้อน ค่อยๆนวดนะ โอ้โห มาฟังเสียงท่อสักนิดนึงฮะ ห่างไกลผู้คนนิดนึงนะ เครื่องเทสเตต้านะก็ เสียงท่อมันก็จะรัวๆเนี่ย เดี๋ยวผมเอาไมค์ออกไปให้ฟังใกล้ๆฟังเสียงชัดมาเลยนะ โอ้โหหูแม่งแทบแตกไอ้เหี้ยขนาดนี้กูยังแบบ ไอ้เหี้ยคันหูเลยอ่ะหูสะเทือน โอ้โหเอาไอ้เหี้ยดับ ดับ ทำไมฮะ แม่ง เสียงแบบว่า แสบดากฮะแสบดากบอกเลยสะใจ สะใจไวซิ่งแน่ๆฮะ สะใจไวซิ่งแน่ๆ เอาไม้เข้ามาเนี่ยกลิ่นไม้เป็นกลิ่นคอไอเสียเลยนะ ดูทรงท่อฮะ โอ้โห ไป ลอง feeling ในการขับขี่สักนิดหนึ่งอะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 81 องศา รอให้รถเข้าไปก่อนนะ ผมอยู่ที่โหมดสปอร์ตนะฮะ Traction Control อยู่ที่ 2 ABS อยู่ที่ 2 นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันจะมีโหมดในการขับขี่ให้ 3 โหมดนะฮะ แต่ละโหมดเนี่ยก็ จะมีการปรับค่าต่างๆได้นะ เข้าไปตั้งค่าได้ โอ้แม่งดีดจริงๆเว้ย โอ้ โห โอ้ โอ้ เหี้ยโอ้ยโคตรกระชากวิญญาณ โอ้ย เหี้ย โหดสัตว์ โหดสัตว์ โอ้ย โอ้โหดึงชิบหาย โอ้ยเหี้ย ต่อคันเร่งไม่ถูกเมื่อกี้ โอ้ย นี่ครับผมบอกว่ามันเป็นรถที่ ขับสนุกที่สุดในคลาส800นะ แม่งดีดตลอดเวลานะ คือเปิดนิดนึงมันก็ไปเลย feeling มันต่างจาก Monster นะจริงๆด้วยท่านั่งด้วยนะผมไม่รู้ว่า น้ำหนักของมันต่างจาก Monster มากไหมแต่ว่า ความรู้สึกในตอนขับเนี่ย feeling มันแบบโหไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยจริงๆ มันดีดอะ โอ้โหเหี้ย ผมถึงบอกว่ามันเป็นรถที่ ขับสนุกที่สุดในคลาส800ของ Ducati นะ ด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างมันไม่ใช่เป็นรถที่แรงที่สุดในคลาส800ของ Ducati แต่ว่ามันเป็นรถที่ขับสนุกที่สุดนะฮะต้องแยกกันนะฮะเพราะว่า ขับสนุกกับรถแรงเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ มันเป็นรถที่ ผมมองว่ามันเบากว่า ในตอนที่คล่อมเนี่ยมันเบากว่ามอนเตอร์821นะ แต่แม่งดีดกว่า โอ้โหเนี่ย ด้วยท่านั่งมันแบบว่า มันนั่งสบายด้วยนะ เหมือนเราขี่ม้านะ โอ้โหไอ้เหี้ยก็ดึงเลย โอ้โห เฮ้ยสะใจว่ะ ด้วยความเล้าเสียงท่อด้วยนะ เรื่องโช้คอัพต่างๆเลยเนี่ยช่วงไอ้โช้คหลังเนี่ยมันสามารถปรับแข็งปรับอ่อนได้นะฮะซึ่งผมมองว่ามันแม่งดีนะ มันเป็นสิ่งที่ดีเลยฮะ เนี่ยผมขับมา สักพักหนึ่งฮะหวดมาเนี่ยความร้อนยังอยู่แค่91นะ มันไม่ได้ร้อนนะ แต่ก็ด้วยว่าความที่ว่าวันนี้อากาศมันไม่ร้อนด้วยแหละฮะ แต่มันเป็นรถที่โอ้โหไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ้ขับแล้วโอ้โหร้อนชิบหายอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่นะ โอ้โหเหี้ย ชอบเสียงว่ะ เสียงเครื่องเทสเซต้าเนี่ยมันจะมีความเถื่อนนะ เถื่อนจริงๆอะ ไม่เหมือนพวกเดสโมดูใน795 796นะ คือเครื่องเทสเซต้าเนี่ยมันจะมี ความกระแทกความแตกความแหบอะ มันสะใจอะ มันเถื่อนนะมันเถื่อน โอ้โห เปิดมา ต้องกดคันเร่งให้ดี นี่ฮะพอเปิดปุ๊บมันวืดเลยนะ คือคันเร่งไฟฟ้าของดูคาติยุคนี้มันจะ มีช่วงคลอ ผมเรียกว่าช่วงคลอกันไม่รู้จะอธิบายว่าไง ช่วงสมมติว่ามัน0ถึง 100% เนี่ยเปิดคันเร่งมาจาก0ถึง10เนี่ย มันจะมีช่องว่างแบบว่า ช่องว่างเอาไว้เพื่อไม่ให้เราแบบว่า บิดแล้วมันดึงไปเลยฮะมันจะมีแต่พอพ้นช่วงนั้นออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะแบบวึดไปเลยฮะ เพราะว่า ถ้ามันไม่เป็นคันเร่งไฟฟ้าแบบนี้นะมันไม่ยืดระยะช่วงต้นให้นะมันก็จะแบบว่าดึงออกไปเลย ปุ๊บไปเลยผมว่าอันตรายผมว่า น่ากลัวฮะ แล้วมันจะเป็นรถที่ขับยากขึ้นมาทันทีนะ คำบอกว่าเราต้องแบบว่า เรียบร้อยหน่อยนะ เราต้องไม่เด็กเรียบร้อย โอเคฮะยังไงก็ใครสนใจ คันนี้นะ ติดต่อเข้ามาได้นะราคาไม่เกิน 200,000 นะครับบอกเลยฮะราคาไม่เกิน 200,000 สวยๆฮะสวยๆสวยๆเลยฮะ ติดต่อข้อมูลไฟแนนซ์ได้นะอยากสอบถามเรื่องไฟแนนซ์ยังไงก็ติดต่อได้นะฮะ อยากสอบถามข้อมูลไฟแนนซ์ก็บอกมาฮะนะ อ่ะเดี๋ยวเราจัดให้อ่ะคันนี้สวยๆเนียนๆนะ โหโคตรซิ่งอ่ะโอเคชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะไปพบกันใหม่คลิปหน้ากันครับสวัสดีครับ